สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko คลิปนี้เป็นคลิปที่ 9 แล้วนะครับ จะพูดถึง 12 นักษัตรนะครับ อันที่ 1 คือปีชวดนะครับ ภาษาฮกเกี้ยน ชื่อหนี ภาษาจีนกลาง สู่เหนียน ภาษาอังกฤษ Year of the Rat 2 ปีฉลู ภาษาฮกเกี้ยน กูหนี ภาษาจีนกลาง หนิวเหนียน ภาษาอังกฤษ Year of the Ox 3 ปีขาน ภาษาฮกเกี้ยน ฮอหนี ภาษาจีนกลาง ฝูเหนียน ภาษาอังกฤษ Year of the Tiger 4 ปีเถาะ ภาษาฮกเกี้ยน ถ่อหนี ภาษาจีนกลาง ทู่เหนียน ภาษาอังกฤษ Year of the Rabbit 5 ปีมะโรง ภาษาฮกเกี้ยน เหลงหนี ภาษาจีนกลาง หลงเหนียน ภาษาอังกฤษ Year of the Dragon ช่วยกดไลค์ กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ